đẹp thì cuốn tốt đó thấy hồ chắc thì nó ấy โต๊ะคือแบบบรรยากาศดีแห้งเนาะเดี๋ยวเมมากโต้งหนาดไปใส่ก่อนทีโต้งหนาดไปใส่ก่อนทุกคนเดี๋ยวเปิดท้าองก่อนนี่เนาะทุกคนพอเปิดท้าองโต้งหนาดไปใส่ ต้องน้ำพ้นไปใส่นะทุกคนว้าวรรยากาศว้าวแต่ดูพ้นนี่คือเป็นเอียง<ๆ>ที่ม่วนสุดๆที่เนาะแบบบรรยากาศมันดีเนะาะบรรยากาศคือดีแฮ่โอ้นาวได้ของมาบ้านเท่าไหร่ จะีฝนตกสำได้เขาก็วายเนาะพี่นนอ,อะเพราะว่าต่อให้น่าสิผวมก็ยากแบบว่าท้าเขาก็ยังแบบยังดีค่ะนะพเพราะเามีคนกีดเนาะคนทางมันเกิดสีโบเดกปกติถ้าฝนตกแนวนีแมนม่นม,นมีคนกีดในี่แมนแบบทาาเดะโดนนะแบบบ่มีมท่าอย่างเลยจะ่นีโชคดีแต่ว่ามีคนกีดเ่านานเดินสองเม่รน,นะแต่พี่นนอะเดินไรมาแหงน,นะเนาะ ตอนนี้้นกับเศร้าเนาะแต่ว่าถือจอกม,มาเห็นยังก่อนฝ <laughs> นเศร้าต,ตกไปพี่น้องแตออมม่ว่าถือจอกมาสวยๆเนาะว้าวบรรยากาศแขมถุ่งคือแบบดีแห้งโอ้บรรยากาศคือทีนะวะว้าวพี่น้องเดี๋ยวเาสีมาย่างส้มวาะเน,ะน,น,ะนาะหลังจากฝนเศร้าตกไปกับหลานไปเกบสบายดีนะ ไปอย่างส้มบรรยากาศอยวะนเนาะพี่นนองบรรยากาศคือสุดๆเลยมากหนาพนเนาะเพราะว่าหนาพุนบรรยากาศมันดีนะไปเดี๋ยวข้าสึอย่างไปเบิงนี่เป็นทางบะเนาะเนาะเขากับสิบุรีปูคอนกีดเดี๋ยวขาสึอย่างไปบงงบนเ,นเ,บ,บ,ปเไปบิงทางคอนกีดพี่นนองบัานนี้เขากับบัตองหยานเนะาะเพราะว่าเทามีคอนกีดเท่ากับบัตองหยางทางเปลือกน,นะไ ไปยางไปว่งทางอยู่ในบ้านอ่าตอนนี้ก็ยางห่อทางคอนจีด้วพี่เนาะกขาวตุกที้ตุกที้มองว่ามีคอนจีดกับสิเปล่นแน่เนาะกับเปลือนเห็นไหมมองว่ามีคอนจีดจ้าวนีคอนจีดกับบ่อเปลือนว้าวคนถ่านคือปกติอยู่แถวนี้เห็นพี่น้องเอ้ยแถบสีย่างโมได้ด้วเนาะ เพราะ่ามันเปื่อนแห้งเวลาฝนตกนี่ตัวนี้ห้ากับเบียะเนาะเวลาฝนตกมันกระยังแบบบ้าคุทางมันก็ยังดีให้เก่าไปเกตยัางก็สี่เกตวันบรรยากาศเริมเดิมที่เริมเดิมทำให้ฉันคิดถึงใครทากีดีเว้ยกามีคนคีดนี่ กาคมีคนกีตภาคไปเนาะปกติยางฝนที่แถวนี้ยางอะไรเนาะกออท่ากนยางไรสบายก็ไม่ขอรยางดอกด่นสมบรรยากาศดังฝนสอบตกเนาะมาดีวิวท่าที่มีคนกีต มันกะสีสะอาดงามตานี uh ่เนาะปกติโอ้ยย่างกะบ่ได้พี่น้องบัดตอนนี้กะสบายปกติมีแต่คลุมเออปกติมีแต่คุมเนาะอ้แต่ยากมวิวเ้ยโอ้ยยากมวิวบ่เ่าย่างเด่นเย่างเด่นย่างไปสย่างเดาะทนี่แแนวนทางมันดบเปื้อนเลย ปกตินี่ใช่คือวปกติว่ะเจ้านี่ไม่ไตคุมเนาะยางวัวดอกแทนนี่เนาะดูอีกขีตมด้ยแล้วเนอ้จางหวยปลาทอดไรเกตยางหอดจนี่แหละปได้สินยางเมือกอเท่านะคะ กหรกับกเออเออหัวท่ามันมีขีดต้มเนาะแต่ว่าใส่กระบอกมันแฝงสัตว์ได้บักเก็ตวะสียางเดี๋ยวสิห้าเมื่อก่อนพี่น้องยางมาส้มบิวหรือสื่อเนาะเดี๋ยวก็สิยางเมื่อหาแบบเห็ดเบี้ยเขื่อนไปหาเห็ดกินเนาะ มากแค่บัดนี i, i. Ạn, ản, ra, ้นาพุ่นเท่ากับบ่อตองลำบากพี่น้องเพราะเขามีทางคอขรี้ดมันก็สีย่างสบายพลุโตกทางเท่ากับโบเปื่อนเนาะโอ้แทมบรรยากาศคือแบบปลาโคตรเกิดเลยปลาบรรยากาศพี่น้องโคตรดีเลยโอ้ยบานเท่ามันก็สามบ้านเท่านี้ละเนาะปลาอีดึกอีดิบรรยากาศ นี่วัน,นี้นะมันก็นสีถั่มนิดนึงเนาะหมองเหือดอันนั้นเอแต่ไปเกตยางเมื่อเหือดเนาะนี่ทางเม,ม,มื่อเหือดเท่านะมันก็นสีมีหยาเนาะพี่น้องมันก็สีบกเหือดปันไดทุกคนหลังจากที่เห่ามาแต่หลาะป้าเนาะหลังแต่นนนน จากที่เข้ามาแต่รีวิวอันนั้นทนทะกันเดต่พี่น้องฮอกก็มาห่อเทือกในาตอนนี้ฮอกกับซมาล้างไพ่หนึ่งเขาอี๋ของพี่ยังดีไปนเนี่เป็นสาวน้อยว่านะที่หน้าตาเกือบตีวันพอมีไพ่จับเกาะไหมเนาะทุกคนเดี๋ยวก็ทายน้ำเรียกควายที่เท่าออก,ก่อนเนาะ ดันนงไพรากับแบบมินิมอลมินิใจแบบยกเก่าซูนย์เก่าใจนะพี่น้อ <laughs> แบบนนงแบบบริวีสิงดังไฟเนาะแบบบายก้านะพี่น้อง <laughs> คือบริญญาไปดีบิวนทะนาเนาะคือแบบคือแบบบรรยากาศดีแห้งนะพี่น้องแต่แบบทนธามันกับนี่คอนกรีตเนาะมันกับแนะบบวิวดีบรรยากาศดีแต่ทนธามันก็บ,บเปลือนนะ <laughs> เ้าสียางเหลาะจังได้กระไดแบบปกติมันสีมีคุ้มไดแต่กะแบบท่ามันเปลือกมาห้องก็สีบอยกย่างเหลาะเนาะแต่นี่แบบนท่ามันดีนะมันก็เป็นต่าอย่างดิ่นพี่นนอะเพราะว่าบรรยากาศมันดีเนาะหลังจากพ้นที่เศ้าตัวขนะแล้งกระสล้างไผ่กันเร้อพี่นนาะวันนี้มาตอนนี้เรากำลังไผ่พี่้นงล้างไผ่เกียมหนึ่งเขาเนาะว่าตอนนี้มันกะเติมขำนะนะ นีเราจะใส่พืชน,น่อยกันเนาะแล้วก็จะเอาทานลงไปอุ้ยคืเอเราจะใส่เตาทานนะทุกคนนี่เอาทานลงไปประมาณนี้เนาะ ข่ามนึ่งเนาข่ามหนึ่งก่ซะแล้ตักนงใส่ก่น็จะแตะเอาเขามาเอาหัวนเนาะบอกยังก่อนบอกผิดแต่วันนี้แล้วแล้ก็จะเอาหัวเนาะหลังจากที่ข่ามงหนึ่งเดียวข้ากรสีเอาหัว ไปเสือเขานี่เดี๋ยวจะเสือเขาเสียเลยทุกคนเขาที่เขามาไว้ กะสีเสอะเขาสเสด้ลยทุกคนนี่แม่เขาที่เข้ามาไหวเนข้ามาไหวแต่ตอนเป็นเพลคนเห็พี่น้องหลังจากที่เข้าเสอะเขาเดี๋ยวเขาก็จะมาใส่เตาไฟเด้อนี่เนาะก็เป็นอันเดียบหรอเดี๋ยวเขาจะไปโจ๊กเขาเย็นใส่ก่อนวันนี้ นี่ก็คือเขาเย็นที่เดือยนะพี่น้องเด,อนนดเดือนิดเดียวเนาะเอามาอุ่นใส่กันแล้วก็จะใส่ผ้าหมออันอ๋เม็นผ้าหมอเนเยเนาะนี่คือเอียงแนวอัดเถะนะนี่เ,ออะนะเียบลอยนี่คือแเดวไปแเดวเนาะหนึ่งเขาต่อมาเราก็จะล้างถ้วยนะคะทุกคน <laughs> ต่อมาเราก็สีด่างถ้วยเนาะพี่น้อง ปาตอนมึงเพ่งเขากินข่าแดดห้องบ้านธรรมดาเนาะนะป,ป้าเวลาตอนคำนี่ตั้งจากหนึ่งข่าแดดวเอากะต่อเวียกที่ซองก็เลยนะั่นก็คือด่างถวยเน,นะนาะยังไงฮะสีละก็ะเลือกแบบนี้เพราะว่าสีบรอดไายมึงไม่พี่น้องตอนดา่างเพราะมีคนจับเกาะไงนะยังจะหลางก่อนเนาะมาทุกคนตัดพระมาตอนนี้น้องป้ากนนะต่างถวยแดดเนาะมาต่อเวียกที่ซองมันก็คือปัดเทีอนขวดเนะาะหรือว่า ภาษาไทยเรียกว่ากวาดว่านนั่นเองเพื่อนเพื่อนขั่วก็คืออันนั้นยังหอมขั่วกันีลยนะไปมาปัดกันเลยสามีเอหน่อฟีหน่อเหยียดยำแดงกะหนึ่งเขาร่างถวยเลยกะปัดเถื่อนปัดเื่อนขั่วกะยังนี็นได้กับบริณีเหยียกยังได้นาะคือยานเสาก็คือเก่าอันเดะเวลาเขาตื่นแต่เสองเขาก็มีแต่หนึ่งเขาร่างถวยส่วนเห็ดกินหันกะบางเมือกนงปลาก็เป็นคนเห็ดเนาะบางเมือกกะเมเถ่าเป็นคนเห็ด เดวเต้เมนูพี่นนอะถาเป็นแบบพวกแบบว่าอาหารแบบพวกพัดพวกยังค่ะน้องปลาก็เป็นคนเห็ดเนาะแต่บางที่อาหารแบบพวกออมพวกแกงังค่ะไงเผาก็จะเป็นคนเห็ดเนาะเดี๋ยวเต้เมนูด้วยเนาะแบบผู้ใดไรทาน่าแต่ไรก็เห็ดแน่นั้นเปลี่ยนกันเห็ดเนาะกับเมถาค่ะอาหารค่ะเดี๋ยวมือแรกนี่ก็ยังโบหัวสีเห็ดยังกินมั้ยถาทานเมถาก่อนเดี๋ยวหาสิปัดเตือนพวกกันด้วย มึงหยาดปัดเนาะพี่น้อง <laughs> เ <laughs> มื่อบ,บุ้มีคนจับกล่องหายกัดต้องปัดน้าเฮ็ดหน้า,า,า,าเ,นเ,นเนาะเดี๋ยวน้องปลาปั๊เถื่อนขั้วเอนเด้อนี่พอมันอันนั้นบนุ้มมีคนจับเกาะหายนะคนตอนนี้หมอเขาห้องก็สู้กันเนาะคือเขาการะลังจะสวยเขานะนี่ใครเคยสวยเขาแบบนี้นพี่น้าะสวยเขาสาับใบดุน แต่คขายังหน่อยคือเวลาเขาเผาไปดิเห็นไหมเขาสีสวยแบบนี้าหลอ่ะที่น้องคือไม่เขาหายได้ไม่เขาบอกว่าส่วยเนี่ยมีหันแบบเขามันเป็นเหือเป็นอายนะาเห็นไห่เปานห่อไ่งสวยคือก้าแบบเวลาเขาหนึ่งเขาบลายคนะ่ะเขาสีสวยเนี้ยนี่เนาะแบบมันสะดวกขั้นใจดวดดวดเดี่ยวเนหะ็นไหมแบบสว,แบบสวยแบบสวยเซกตีบแบบกะอ่าอย่าเออไงเนาะตอนยังหน่อยมันใส่สูตรนะี่เนาะ ไงึ er ้นมากกับใสคือเก่าพี่น้องเคยบอกพี่น้องสวยเขาเนี่ยสารพัดมาโดยดีเดี๋ยวน้อเดี๋ยวห้าสวยเขาเดี๋ยวห้ากับสีถอดไข่เนาะคือเหมือนนี้บาซีเห็ดแนวกินคือสี่ลิเห็ดกับพี่น้องคือของกินมันอย่างดายเนาะแบบบึงเทนหันแกงน้อใหม่แล้วก็ขวาสีมูอีกนะึ่งของกินมันอย่างู่ตอนแดงกะคือสีบลิเห็ดยังกินของกินเก่าไปก่อนแลวกะ ข้าสีทอดไข่ไฮดานเนาะดานบอกว่าัยชินทอดไข่มาทุกคนหลังจากที่ข้าสวยเขาแเนาะข้าก็ะซิ่มาทอดไข่นี่แหละอาหารแด็เขาอุ้ยกระถางอะไรเอาไหมเดีบยวต้องกดดอกมึงวันไหนกดต่อกดเนี่ยยังวันที่ต้องกดยุดิกะปะว่าหนึ่งสองสามทุกคนหลังจากที่เ้า ันสวยขาวแดวเนาะ,ะค่ะก็ซิมาทอดไข่เฮดานนี่แหลคือเมนูตอนแดดของเราเนาะคือเขาจะทอดกินกับแกงนงไม้นะทุกคนตอนแดดม่าสิเห็ดแนวกินกับคือสิบดเห็ดเ,เด็ดๆเพราะว่าองกินเก่ายัางเหลือเนาะก็คือขวานูเลยกับแกงนงไม้นาะมื่อกีนเขาแกงนงไม่เขาสิกินให้มันเบิดเนาะตอนแดดเนี่ยแล้วก็ซีอดไข่ทอดเฮดานถอดเฮดานแต่ก็ทอดกินเองมาก แด้วสิดทีใส่ผงหนวเนอนอี้ขาตัวไหนใส่ไปเออาขวดไปจับแต่ใส่ตวตีเนาะ รว่าสีเข็บเนาะตีไข่อนี่ทุกคนโบกเข็มกระโปเนาะอาาอย่างเข็มอ่คือสีโบกเข็มเดี๋ยวข้างใน่กัีเขยอีกแ้วก็ตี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 ขานกุ๊ถ้ามันดูดมืออีกก็คือแบบบ้าง บริการนะด้านกระทากินเนี่ยนะด้านใดตีแดดเลยเนาะไปไปถอดกันเลยมาทุกคนตอนนี้กระทะก็ะหอนแหงเลยนะเนาะเตรียมถอนได้ไปไปถอดกระทนะแหง no นชะิมก่อนอืมจับจบดูค่ะมากทุกคนวันนี้เาซืมาปล่นด้านเนาะเพื่นบอกว่าเพื่นอยากกินถอดไข่เนาะนี่เลยอเป่าก็เนานะ ตอนเานี้ก็มากินเจไข่ยเนาะแบบมากินถอดไข่นะทีเนาะอ่ะกินเด้อกินเด้อเดี๋ยวสิา้องกินเองก็ไม่เสียเวลา ทีมเพิ่นก็นกินเองเป็นนะแต่ว่าเพิ่นม,มากเด็มก็เท่ากับจับเนาะเขาก็หยาบคือกันพี่น,น,น้องอือแต่จับฮทุกคนหลังจากที่เฮาถอดไข่แล้วเนาะ ข้ากะสิมาอุ่นพวกกินบ่ายกินเนาะแล้วก็คือแกงกระม้ายเนาะที่ข้าแกงตอนเพศทุกคนเขากินบะเบดเนาะข้าสิอุ่นกินเด็ดเห็นไหมคุนี่คือแกงกระม้ายเนาะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือขัวมูเนาะเดือนน้อยหนึ่งตัวนี้กอกินยังกับบะเบดเนาะแบบว่าอยู่กับแม่เฒ่ากับร้านสองคนด้านก็บ่ค่อยกินได้นะพี่น้องแล้วก็ออีกคนหนึ่งเนาะแบบนี่ทุคนกินน้อยเดียวนะ มันก็ได้เด้อเดี๋ยวเราอุ่นอยู <t ried food> ่แบบกินแดงเลยมันก็สิเก็ตไปละมันไม่เอาตอนเด้ม่ะเดี๋ยวมันก็สิเบิร์เตซันนี่ได้พี่น้องมันก็อันม้วนยางลายเนาะมาทุกคนเ้าสิมาสัมผัสด่านเทาเนาะหลังจากที่เ้าวปอนเข่าคนเดี่ยวเนาะเพิ่นก็กินได้หลายค่ำเติบได้เ้าสิมาทานเพิ่อนแล้วมันแสีบบ่ห้าวถอดเนี้ เอาเอือดถอดแสบเหรอเบาดังๆดังเฮ้ย <sucks> ลุคค네ือน้าเบาลังดังเอาแสบดูวยบาแสบแสบเพิ่นบอกมาแสบเนาะพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้กะสิจบเพี่อย่างสานีเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปอุ่นพองกินใบก่อนเนาะนั่นก็คืออันนั้นเฮาสิอุ่นแกงหน่อไม้เนาะแกงหน่อไม้ที่แม่เฒ่าเฮาแกงไว้เบิ่งเพิ่นเนาะข้ากินบ่เบิดแล้วก็มีขัวหมูเนาะ ตอนแรกนี้คือสีบริเวดเนี่ยกินเนาะพี่น้องสีกินของกินเก่าเนาะเพราะว่ามันยังลายอยู่เดาก,กถอดไข่ไว้อีกนะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียกสำนีแหละพี่น้องถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องปลาใน่เด้อได้ฝากคุณโคสนาให้น้องปลาเน่แล้วกเบิ่งคลิปน้องปลาได้หลายเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็สิจบเพียกสำนีไปวายนะเจอกันใหม่คลิปหน้า